婆婆爱哭 คุณยายชอบร้องไห้ 婆婆爱哭 คุณยายชอบร้องไห้ 一个小女孩在街上呜呜的哭 เด็กหญิงตัวน้อยๆคนหนึ่ง ยืนร้องไห้อยู่บนถนน 一个小女孩在街上呜呜的哭 เด็กหญิงตัวน้อยๆคนหนึ่ง ยืนร้องไห้อยู่บนถนน 一个满脸皱纹的老太太走过来 หญิงชราหน้าเหี่ยวย่น เดินมาพบเข้า 一个满脸皱纹的老太太走过来 หญิงชราหน้าเหี่ยวย่น เดินมาพบเข้า 说别哭别哭 พูดว่า อย่าร้องไห้เลย อย่าร้องไห้เลย 说别哭别哭 พูดว่า อย่าร้องไห้เลย อย่าร้องไห้เลย 多哭会让漂亮的脸蛋有皱纹的，那就会变丑。ร้องไห้มากเกินไปจะทำให้หน้าของหนูเหี่ยวย่น จากนั้นหนูก็จะไม่น่ารัก ตัว哭会让漂亮的脸蛋有皱纹的，那就会变丑。ร้องไห้มากเกินไปจะทำให้หน้าของหนูเหี่ยวย่น จากนั้นหนูก็จะไม่น่ารัก 小女孩立刻止住了哭声，愣愣地说道。เด็กหญิงตัวน้อยจึงหยุดร้องไห้ และพูดอย่างสงสัยว่า 小女孩立刻止住了哭声，愣愣地说道。เด็กหญิงตัวน้อยจึงหยุดร้องไห้ และพูดอย่างสงสัยว่า 婆婆，您小时候是不是很爱哭？ตอนคุณยายเป็นเด็กตัวเล็กๆ คุณยายคงชอบร้องไห้มากใช่ไหมคะ 婆婆，您小时候是不是很爱哭？ตอนคุณยายเป็นเด็กตัวเล็กๆ คุณยายคงชอบร้องไห้มากใช่ไหมคะ ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ